ละทางโลกมุ่งทางธรรม แพท พาวเวอร์แพท ปลงผมเตรียมเดินทางอุปสมบทที่อินเดีย ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่อนุโมทนาบุญกับนักร้องหนุ่ม แพทวรยศ หรือ แพท พาวเวอร์แพท กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวดีเรื่องที่จะเดินทางไปอุปสมบทที่ประเทศอินเดีย โดยล่าสุดวันที่ 7 ธันวาคม 2567 แพท พาวเวอร์แพท ก็ได้เผยภาพที่เจ้าตัวกำลังทำพิธีปลงผม โดยมีสมเด็จพ่อสมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสทำพิธีให้ พร้อมกันนี้หนุ่มแพทก็ได้เผยภาพ พร้อมกับระบุข้อความบอกเอาไว้ว่า ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพ่อ สมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสผมได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปอุปสมบทที่ประเทศอินเดีย ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับผมด้วยนะครับ พริษบุญทองนุ่ง ชื่อเดิมวรยศบุญทองนุ่ง เกิดวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2523 ชื่อเล่นแพทเป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย เป็นบุตรชายของนิวัฒน์บุญทองนุ่ง บิดา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นสมาชิกมือกีตาร์วง 11 RD ในปี พ.ศ. 2539 แต่ก็ยุบวงในเวลาต่อมา เขาจึงผันเปลี่ยนมาเป็นนักร้องนำของวง Power Pat Power Pat ที่โด่งดังในช่วงปี พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2547 สังกัดเบเกอรี่มิวสิกและสังกัด GM แกรมมี่แพทเคยถูกศาลตัดสินจำคุกด้วยคดียาเสพติดในปี พ.ศ. 2547 ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวในปี พ.ศ. 2564 และกลับมาร่วมวง Power Pat อีกครั้งในสังกัดข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ในปี พ.ศ. 2565 แต่หลังจากค่ายข้าวสารยุติการดำเนินงาน เขาจึงได้ก่อตั้งค่ายเพลงเองในชื่อ บริษัทมาดูมาฟังจำกัด ในปี พ.ศ. 2544 วง Power Pat ได้ออกอัลบั้มชุดที่ 2 ติดต่อกันมา คืออัลบั้ม Power Pop กับสังกัด Up G ในเครือ GMM Grammy เปิดตัวด้วยเพลงหลุดปากใช่ไหมที่เป็นที่โด่งดังในเวลาต่อมา ก่อนจะแยกตัวออกจากวงในเวลาต่อมา ต่อมาแพทได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกหลังจากแยกตัวออกจากวงในปี พ.ศ. 2545 ในชื่อว่า แพท พาวเวอร์แพท ออกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2545 โดยมีเพลงที่เป็นที่รู้จักได้แก่เพลง มีคำเป็นร้อยและเพลงตืดตืดนอกเหนือจากงานเพลงแล้ววรยศยังมีโอกาสแสดงละครโทรทัศน์ ได้แก่เรื่องรัน รักอันตราย เกิร์ลคลับรับเอาคืนและเรื่องเฮี้ยวนักรักซะเลย แพทถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคดีมียาเสพติดไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ ยาอี เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2547 โดยแพทอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะชีวิตตกอับ ไม่มีงานจนต้องหันมาพึ่งยาเสพติดกลายเป็นคดีดังที่ทำเอาแฟนเพลงของเขาช็อกและตกใจอย่างมากในสมัยนั้น แพทถูกศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์จำคุก 50 ปีและปรับ 1 ล้านบาท นอกจากการตั้งใจเรียนมุ่งมั่นทำความดีแล้วแพทยังใช้เวลาในเรือนจำให้เกิดประโยชน์โดยการวาดรูป เล่นกีตาร์แต่งเพลง และสอนเพื่อนนักโทษเล่นดนตรีประพฤติตัวอยู่ในกฎระเบียบของเรือนจำ จนกระทั่งได้เป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยม และได้รับการลดโทษลงเรื่อยๆ